ครับที่ประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda PCX นะครับตัว 150 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เตาแก๊สนะครับ ปี 2016 นะครับ ชุดสีสวยครับผมนี่ดำด้านดุดัน เป็นไงครับ ดูก่อนครับ รอบๆคันให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ รุ่นนี้ไม่ได้ใช้กุญแจแล้วนะครับ เป็นตัวเตาแก๊สนะครับผมนี่ ชุดสีสวยเลยนะครับ เครื่องเดิมเฟืองท้ายเดิมครับ เงียบสนิทครับ ถ้าไม่เงียบ มาแล้วไม่เงียบเดี๋ยวจ่ายค่ามันให้มา เครื่องโคตรดี ขับโคตรดีนะครับ นี่ รถอยู่บ้านถ้ำนะครับ ซอย2/2นะครับ หมู่1นะครับอำเภอแม่สายนะครับ จังหวัดเชียงราย ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ อันนี้รีวิวที่บ้านถ้ำนะครับ เดี๋ยวรถจะไปจอดอยู่ตรงบ้านจ้องนะครับ ร้าน เอ็มหมูสดนะครับเนี่ยฮะ ตรงข้ามกับเซเว่น บ้านจ้องนะครับ มีกุญแจรีโมทเนี่ยมีรีโมทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเตาแก๊สนะครับเนี่ย โอเคนะครับ สวยใสครับเครื่องเดิม คันนี้ปล่อยดาวอยู่ 15,900 บาทนะครับ เงินสดเดี๋ยวเขียนไว้ในรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เงินสดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ผ่อนเดือนละ 2,000 กว่าบาทนะครับ ใกล้สงกรานต์แล้ว นี่เลยจัดเลย ดาว 15,900 บาทเท่านั้นครับ เนี่ยครับ ส่งเดือนละ 2,000 กว่าบาทนะ ยางหน้าหลังใหม่กิ๊บเลยนะครับ เช็คเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เอาไปใช้อย่างเดียว เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูดูไมค์ครับผม วางโทรศัพท์แป๊บ เพียงสัมผัส ก็ติดแล้ว นี่เครื่องติดแล้วนะ นี่ เป็นไง เนี่ย เอาฟังเสียงเลยจี้ให้ฟังเลยอ่ะ มีเสียงเดี๋ยวจ่ายค่ามันให้ ระบบหม้อน้ำอะไรสมบูรณ์หมดนะครับ ความร้อนไม่ขึ้นนะครับ รถคัดมาแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว นี่ฮะ เอาไปใช้ยาวๆครับ ไฟ LED นะครับ ไม่มีร้าวไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ สวยใสนะครับนี่ ยางหน้าใหม่นะครับนี่ ยางหลังใหม่นะครับ สนใจโทรมาได้ครับผม 0891368745 รถอยู่บ้านถ้ำนะครับ ซอย2/2นะครับ หมู่1นะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ปล่อยดาวอยู่ 15,900 บาทนะครับ ส่งเดือนละ 2,000 กว่าบาทนะครับ สบายๆ ออกรถคนเดียวครับ ไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปไปดูนะครับ